ศาลจังหวัดแม่สอดจัดการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายให้กับนักเรียนเนื่องในวันระพี สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดจัดโครงการคืนธรรมชาติคืนวัฒนธรรมคืนคนตากเทิดไท้องค์ราชันองค์ราชินีครั้งที่สอง คณะกรรมการการเลือกตั้งตรวจเยี่ยมกกต.ตากและศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลแม่ปะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันกับดิฉันกรวรรณาแก้วค่ะในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนร่วมกันมอบปัจจัยถวายแก่วัดต่างๆในเขตเทศบาลนครแม่สอดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ นายโกวิทเครือวงศ์ประธานคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนมอบหมายหน้าที่ให้นางสาวปรีดาปวงนครประธานชุมชนมณีไพรสนพร้อมสมาชิกเดินทางมามอบปัจจัยให้แก่วัดในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อมอบปัจจัยให้ทางวัดใช้ในกิจทางสงฆ์พัฒนาศาสนาและใช้ในด้านอื่นๆโดยปัจจัยที่นำมามอบให้ทางวัดคณะกรรมการชมรมศิษย์เก่าได้นำจากรายได้การจัดกิจกรรมของทางชมรมศิษย์เก่าโดยนำปัจจัยเหล่านี้ไปมอบให้ทางวัดต่างๆในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการการเลือกตั้งเดินทางมาตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบลแม่ปะค่ะ ที่ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการเลือกตั้งพร้อมคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการทำงานโดยมีนายเดชดนัยสนเพ็งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตากนายประทีปโพเทียมปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอดผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่จังหวัดตากคณะทำงานศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดให้การต้อนรับโดยการเดินทางครั้งนี้เป็นการตรวจเยี่ยมการทำงานและให้โอวาทแก่คณะทำงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานเพื่อประชาธิปไตยทางนี้สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตากได้มีข้อตกลงร่วมกันในการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลแม่ปะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อมอบหมายการปฏิบัติภารกิจการขับเคลื่อนพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยให้แก่คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลในการดำเนินการส่งเสริมประชาธิปไตยและการเลือกตั้งในระดับตำบลต่อไป
เทศชาติเพื่อส่วนรวม ทำงานเพื่อให้ได้ คนดี ในระบอบวิถีประชาธิปไตยให้คนดีมีโอกาสเข้าไปปกครองประเทศตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการที่เราได้คนดีเข้าไปปกครองประเทศ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันตามที่ท่านประธานได้กล่าวมาเนี่ยนะมันก็จะ ลดน้อยลงไป มันจะ เทียบเท่านานาอารยประเทศได้ถ้าพวกเราทุกคนไม่ช่วยกันกำจัดคนที่ทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้เข้าไปสู่ วงการเมืองเข้าไปบริหารประเทศแล้ว มันก็วังวนเดิม เลือกเข้าไป เดี๋ยวก็ถูกยึดอำนาจอีกแล้วก็มาเลือกใหม่แล้วก็อันเนี้ย เพราะฉะนั้น ตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆอันไหนที่เราเห็นว่าติดขัด เราก็จะดำเนินการแก้ไข ส่วนเรื่องการออกกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราไปมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ถ้าเราเห็นว่ากฎหมายที่เขาร่างขึ้นมาไม่ถูกต้องอย่างไรจะทำให้การดำเนินงานของเราพบอุปสรรคต่างๆเนี่ยเราก็จะทักท้วงไปซึ่ง เราทักท้วงไปเขาก็รับฟังอยู่
โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ณ หอประชุมสมัครสภาการโรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสรรพวิทยาคมร่วมกับชมรมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและคณะครูอาจารย์โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยมีนายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นประธานเปิดและกล่าวต้อนรับผู้ปกครองนักเรียนโดยมีผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเข้าร่วมประชุมกว่า สามร้อย คน การประชุมผู้ปกครองนักเรียนครั้งนี้เพื่อเป็นการรายงานผลการเรียนและความประพฤติของเด็กนักเรียนให้แก่ผู้ปกครองได้รับทราบ และเพื่อร่วมกันหาแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขตลอดจนส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียนในด้านต่างๆพันตำรวจเอกสุพจน์ นวรัตนารมณ์ประธานเครือข่ายผู้ปกครองพร้อมเครือข่ายชี้แจงรายละเอียดการประชุมว่าด้วยเรื่องการประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ปกครองนักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงาน หนึ่งร้อย ปี ศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม การจัดมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติดีแต่ด้อยโอกาส ขาดแคลนทุนทรัพย์ การมอบเกียรติบัตรแก่เด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น ตั้งแต่ สามจุดเจ็ดห้า ขึ้นไป หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะครูที่ปรึกษา พบปะกับผู้ปกครองเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียน ฝ่ายบริหารงานบุคคลโรงเรียนราชวิทยา จัดกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรมในเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลค่ะ ที่โรงเรียนราชวิทยา อาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ฝ่ายบริหารงานบุคคลโรงเรียนราชวิทยาหรือโรงเรียนตีมิง ได้จัดกิจกรรมการเล่านิทานของเด็กระดับประถมวัย ซึ่งทางโรงเรียนราชวิทยาได้กำหนดบทบาทหน้าที่ให้ฝ่ายบริหารงานบุคคล ในการพัฒนาครูบุคลากร ให้มีคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งสามารถปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ปลูกสร้างจิตสำนึกขั้นพื้นฐานให้กับเด็กเล็ก ตั้งแต่ระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ไปจนถึงระดับอนุบาลปีที่สาม เพื่อให้เด็กนักเรียนมีความกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรม มีความชื่นชอบในศิลปะดนตรี มีจิตใจที่อบอ้อมอารี การเล่น การทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยจัดให้เด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสาม ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นสภานักเรียนทั้งหมด สิบหก คน เป็นตัวแทนในระดับชั้นอนุบาล ออกมาทำการแสดงละครประกอบการเล่านิทานคุณธรรม เป็นประจำในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ของวันเปิดเรียนหลังกิจกรรมหน้าเสาธง
我种下一颗种子，风雨长出了果实。今天是个伟大日子。摘下星星送给你，摘下月亮送给你，让我每天为你升起。点上蜡烛，燃烧自己，只为照亮你。把我一切都献给你，只要你欢喜。
โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดการประชุมคณะกรรมการจัดงาน หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคมค่ะ ที่ห้องประชุมโสตทัศนศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคม นายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคม พร้อมด้วยนายพันธาอิน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสรรพวิทยาคม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงาน หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ศิษย์เก่าสรรพวิทยาคมกว่า สามสิบ คนเข้าร่วมประชุม ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย การคัดเลือกสรรหาศิษย์เก่าแม่สอดสรรพวิทยาคมดีเด่น การติดตามการดำเนินงานก่อสร้างอาคารร้อยปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม การจัดสร้างวัตถุมงคล การติดตามจัดทำหนังสืออนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสรรพวิทยาคม การจัดเตรียมงานราตรีร้อยปีสรรพวิทยาคม จัดทำของที่ระลึก การจัดงานวิชาการ การเตรียมงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา การประชาสัมพันธ์การจัดงาน หนึ่งร้อย ปีศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม และการรับฟังข้อเสนอชี้แนะของคณะกรรมการในที่ประชุม ด้วยคณะกรรมการจัดงานซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง สมาคมชมรมศิษย์เก่าแม่สอดสรรพวิทยาคม ข้าราชการครูบำนาญ คณะครู บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคม ได้กำหนดจัดการประชุมครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการติดตามความก้าวหน้า และวางแผนการดำเนินการต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ศาลจังหวัดแม่สอดจัดการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายแก่เด็กนักเรียน เนื่องในวันรพีค่ะ
นายสมโชคมีมะแม่ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายวสันต์ขาวสง่า และนางพิมชนา รัตศักดิ์นิชากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลชั้นต้นศาลจังหวัดแม่สอด จัดกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ อาคารด้านหลังศาลจังหวัดแม่สอดโดยมีตัวแทนเด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากสถานศึกษาจำนวน สิบสาม แห่ง ในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนของจังหวัดตาก เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบแปด คน โดยมีการแข่งขันการตอบปัญหาความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายแพ่ง กฎหมายอาญา ศาลยุติธรรม พระราชบัญญัติการจัดตั้งศาลเยาวชน และครอบครัว วิธีการพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายทั่วไปพระประวัติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ และสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ จะได้เป็นตัวแทนของศาลจังหวัดแม่สอดเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย ของสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค หก และเป็นตัวแทนภาค หก เข้าร่วมทำการแข่งขันชิงชนะเลิศที่กรุงเทพมหานคร ของสำนักงานศาลยุติธรรมต่อไป
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตาก สาขาแม่สอด จัดโครงการคืนธรรมชาติคืนวัฒนธรรม คืนคนตาก เทิดไท้องค์ราชัน องค์ราชินี ครั้งที่สองค่ะ
ที่ไร่มณีทิพย์ ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตาก สาขาแม่สอด จัดโครงการคืนธรรมชาติ คืนวัฒนธรรม คืนคนตาก เทิดไท้องค์ราชัน องค์ราชินี ครั้งที่สอง โดยกิจกรรมครั้งนี้มีการจัดเป็นสองช่วงเวลา โดยในช่วงแรกเป็นพิธีมอบคำสั่งแต่งตั้งอาสาสมัครคุมประพฤติ และมอบหนังสือผู้ผ่านการฟื้นฟูโดยมีนายประทีปโพเทียม ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอดเป็นประธาน และนายประเสริฐอินทรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากสาขาแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีอาสาสมัครคุมประพฤติผู้ที่ผ่านการฟื้นฟูเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า แปดสิบ คน และกิจกรรมในช่วงที่สองเป็นพิธีถวายราชสดุดีเทิดไท้องค์ราชัน องค์ราชินี โดยมีนายสมโชคมีมะแม่ผู้พิพากษาศาลจังหวัดแม่สอดเป็นประธาน และนางสาวนงเยาว์มูลเครือคำ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตาก เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยในครั้งนี้มีพิธีมอบเกียรติบัตร เข็มตราอาสาสมัครคุมประพฤติ ให้กับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ และอาสาสมัครคุมประพฤติที่ได้รับหนังสือแต่งตั้งจากกระทรวงยุติธรรม จากนั้นเป็นพิธีถวายผ่านพุ่ม ประธานเปิดกลวยราชสักการะ และกล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชา เพลงสรรเสริญพระบารมี ต่อด้วยพระสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการร่วมกันถ่ายรูป จากนั้นประธานในพิธีผู้เข้าร่วมงาน ลงแปลงนาเพื่อการปลูกข้าว โดยในครั้งนี้เป็นสายพันธุ์ข้าวหอมมะลิในการปลูก ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการทหาร หน่วยงานจากภาครัฐภาคเอกชน ประชาชน คณะครูนักเรียน เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นกว่า ห้าร้อย คน
งามสง่าคุมประพฤติร่วมกิจกรรม คุณค่าล้ำสามัคคีมีน้ำใจ พดุงความเป็นธรรมน้อมเทิดไทย สำนึกในถวายงานองค์พระผู้มี เพื่อชาวไทยสุขปลอดภัยไร้อาชญากรรม ยอมลำบากตรากตรำตามหน้าที่ ยอมเหนื่อยยากด้วยใจพักเป็นราชพลี คุมประพฤติคืนคนดีสู่สังคม
เฮ ฮา เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าและเมื่อเวลาฝนพราม นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอแล้วก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฟังลำประโดงสาวยังคงลอยคอ แม่อยากแปลงร่างเป็นปิงจริงๆ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง เออ สายเยอะๆหน่อยเนอะ มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
หมดเวลาการรับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ ในวันนี้ดิฉันกรวรรณาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ